ครับกลับมาพบกับโจ Channel ไทยคลิปอีกเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็มีงานอ่า Mcfarlane นะครับผม Black Adam นะครับผมขอเรียกว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสองกันแล้วกันหลังจากที่รีวิวตัวเวอร์ชันหนึ่งไปนะครับที่มีผ้าคลุมนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะครับที่ไม่มีผ้าคลุมนะครับแต่จะมีตัวสายฟ้ามาทดแทนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าด้านในกล่องเป็นยังไงนะครับตัวอ่าหุ่น Black Adam เนี่ยครับผมมันจะอ่าสเกลดีไหมสีสวยไหมนะครับผมข้อต่อดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมพอเอาตัว Black Adam ออกมาจากกล่องนะครับผมต้องบอกว่าอ่าถ้าของมือหนึ่งนะครับจะมีสายรัดด้วยนะครับอย่าลืมสังเกตตรงนี้นะครับสายรัดตัวนี้จะมีมาด้วยนะครับผมอ่าเพื่ออ่าให้เรารู้นะครับว่าอันนี้คือของมือหนึ่งถ้ามือสองน่าจะไม่มีหรือว่าบางคนเขาอาจจะเอามาย้อมแมวขายให้เราได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเอาตัวหุ่น Black Adam ออกมาจากกล่องให้ดูกันนะครับว่า detail จะดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ตัวสายฟ้าให้ดูแล้วก็ผมมีหัวตัวที่สั่งทำมาเป็นพิเศษเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับผมพอเอาตัว Black Adam ออกมาจากกล่องพลาสติกนะครับผมก็ต้องบอกว่าอ่า detail ตัวหุ่นเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตัวที่ตัวเวอร์ชันสองนะผมขออนุญาตเรียกว่าเวอร์ชันสองนะครับตัวเนี้ยมันจะดูแบบอ่าไม่ไม่แบบมืดไม่ไม่อ่า ตัวล่ำเกินไปเหมือนกับตัวเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งมันมีผ้าคลุมด้วยแหละครับมันก็เลยดูแบบทึบๆไปนิดนึงนะครับพอมาตัวนี้มันไม่มีผ้าคลุมมันก็เลยทำให้แบบตัวหุ่นมันโดดเด่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าตัว อ่าหุ่นนะครับด้วยตัวยาง พี วี ซี ทั้งตัวเลยนะครับผมอ่าอ่าแขนขยับได้นะครับผมแขนถือว่าขยับได้ดีเลยนะครับผมอ่าข้อต่อช่วงแขนนะครับถือว่า ใช้ได้เลยนะครับไม่มีหลาบหลวมไม่มีหลวมเลยนะครับผมขานะครับ โอ้ฝืดนิดนึงอ่าตรงขานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าติดตรงนี้นะครับยกไม่ได้นะครับอ่า นี่นะครับผมอ่า นี่นะครับผมติดตรงนี้นะครับพยายามจะขยับแรงนะครับสำหรับตัวหุ่น Black Adam เหมือนกับติดตรง ขออนุญาตนะครับพูด คำไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับผมอ่าเนี่ยครับยกขาไม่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 ได้นะครับผมแต่ถ้าตัวอันนี้ก็ถือว่าฝืดนิดนึงนะครับตัวข้อต่อ นะครับถือว่าฝืดมากเลยแหละอ่าเดี๋ยวขอให้ทำให้มันขยับได้ง่ายๆหน่อยนะครับผมอ่า แต่ก็อย่างที่บอกตัวอันนี้ขยับขาไม่ได้เหมือนกับตัว Mcfarlane อย่างแบ็กแมนเนี้ยขยับขาจะขึ้นได้สูงแต่ตัว Black Adam อ่าเวอร์ชันสองผม ขยับไม่ได้เลยนะครับผมช่วงตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ช่วงแขนอ่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอืมถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ดีเทอ่าตัวสีนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่หัวเลยครับไล่ตั้งแต่หัวไปเลย หน้าที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนนะครับเหมือน The Rock เลยนะครับ แต่ก็ต้องถ้าใครจะใช้หัวเดิมเนี่ยต้องไปทำอ่า damage ทำอะไรเพิ่มให้มันคล้ายๆให้มันยิ่งขึ้นนะครับ detail ให้มันสีใบหน้าให้มันแบบดูสมจริงขึ้นขึ้นก็จะสวยนะครับ ถ้าใช้หัวนี้นะครับผมอ่าส่วนตัวสีนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีทองนะครับ ตัดนะครับผมอ่าตัวสีก็ใช้ได้นะครับอ่าไม่มีปัญหาเท้านะครับผมตัวเท้าแล้วอ่าตัวตรงสีเนี่ยก็จะเป็นสีออกอ่าสีอะไรอะเรียกว่าทองทองก็ไม่ใช่นะครับผมอ่าจะเป็นอ่าสีที่มันตัดกับดำนะครับ ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีนะครับอ่าเนี่ยตรงนี้ที่ผมชอบเหมือนกับตัว Black Adam ตัวเวอร์ชันหนึ่งเลยเนี่ยครับที่เขาทำสีเนี่ยผมชอบมากเลย ต้องว่าสวยใช้งานได้นะครับผมตัวพิเศษก็คือข้อเท้าของงาน งานอ่านี้นะครับผมงาน Mcfarlane เขาก็จะทำตัวข้อเท้าอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคนะครับ เวลายืนเราจะได้แบบจัดท่าได้ลงตัวนะครับผม detail สวยนะครับสำหรับตัวหุ่น Black Adam ด้านหลังนะครับไม่มีผ้าคลุมนะครับตัวนี้อ่าถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม เวลายืนนะครับ ยืนด้วยอ่ายืนด้วยตัวเองได้ไม่เหมือนแบ็กแมนแบ็กแมนเนี่ยจะล้มอย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ตัวนี้สามารถยืนด้วยตัวเองได้ถือว่าอ่าน้ำหนักหุ่นใช้ได้แล้วก็ยืนด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าโอเค หุ่นที่ยืนด้วยตัวเองไม่มีตัวอ่าวัสดุช่วยช่วยยืนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวหุ่น Black Adam ตัวเวอร์ชันหนึ่งมายืนเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมตัวเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็เวอร์ชันสองนะครับผมขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันสำหรับงาน Black Adam นะครับทั้งสองเวอร์ชันนะครับของอ่า Mcfarlane นะครับผมต้องบอกว่า detail หุ่นดีทั้งทั้งทั้งคู่เลยนะครับผมส่วนตัวเนี้ยก็จะออกแบบอยู่ในเงามืดนะครับแบบอ่ามีผ้าคลุมยังไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะครับว่าเป็นใครนะครับส่วนตัวนี้คือแบบอ่าพร้อมรบแล้วครับผมไม่มีอะไรคลุมแล้วเปิดหน้าแรกเลยนะครับผมสำหรับ Black Adam ตัวเวอร์ชันสองนะครับผมก็สังเกตง่ายๆครับผมดูดูตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นสีเข้มมากไม่เป็นออกทองทองเหมือนกับตัวอ่า Black Adam ตัวเวอร์ชันสองนะครับเข็มขัดก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้จะออกแบบดำมากอ่าตัวนี้จะออกสว่างนะครับผมแล้วก็ตัวข้อมือเหมือนกันนะครับผมอ่าจะเป็นเข้มอันนี้จะเป็นออกสว่างกว่านะครับผมอ่าผมก็ไม่รู้ว่าอ่าในภาพยนตร์จะเป็นยังไงนะครับอ่าแต่ก็จะมีช่วงเวลาที่ Black Adam ใส่ผ้าคลุมแล้วก็ไม่ใส่นะครับต้องไปดูในภาพยนตร์นะครับผมที่จะมาฉายในไทยเร็วๆนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมเดี๋ยว ผมจะมีหัวนะครับผมของ อ่าผมสั่งมานะครับผมเป็นหัวของ The Rock เนี่ยแหละครับผมผมจะลองใส่ดูว่ามันจะได้ไหมแต่ตัวเนี้ยมันมีหนวดนะครับผมอ่านี่นะครับผมผมจะลองเอามาใส่ดูว่าจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่นะครับผมจะเอามาใส่ตัว Black Adam นะครับให้ดูว่ามันจะเหมือนไหมแต่ตัวนี้มันจะมีหนวดนะครับหัวของ The Rock นะครับแต่ล้นๆเหมือนกันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ สำหรับอ่าพี่ๆน้องๆอ่าคนไหนนะครับที่จะใส่ตัวหัว อ่าที่เราสั่งมาเป็นพิเศษที่เขาเรียกกันว่าหัวดิบนะครับแล้วก็ไปทำสีนะครับที่เราจะใส่นะครับบางครั้งอ่ะเราต้องมีตัวตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อใส่อ่าเพื่อให้หัวมันใส่กันกับตัวได้นะครับเขาเรียกว่ากาวดินน้ำมันนะครับก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่าต้องทำยังไงนะครับผมอ่าเริ่มแรกเลยนะครับผมเราก็ถอดหัวของตัว Black Adam ตัวเดิมก่อนเลยนะครับผมอ่าอันนี้น่าจะถอดง่ายนะครับขยับนิดนึงนะครับผมอ่าอ่าถอดออกมาอ๋อก็จะเป็นจอยอย่างนี้นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าจอยมันติดหรือเปล่าอ่าปกติจอยมันจะไม่ติดมาอ่าขอโทษทีนะครับผมปกติงานอ่า ของ Mcfarlane นะครับผมมันจะเป็นจอยติดกับหัวถ้าดึงอันนี้เป็น เมื่อกี้มันติดกับตรงนี้เดี๋ยวผมเอาจอยใส่เข้าไว้เหมือนเดิมก่อนครับผม หัวเดิมนะครับ เดี๋ยวขอเก็บนิดนึงอ่า นี่นะครับผมถ้าเราไม่มีจอยอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวกาวดินน้ำมันเนี่ยนะครับผมเอาสักประมาณสักสองอันแล้วกันนะครับผมอ่า ดึงออกมาอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ทำให้มันพอดีนะครับกาวดินน้ำมันอ่า แล้วก็เราก็ตัวนี้มันจะไม่ติดกับตัวหุ่นแล้วก็ตัวหัวนะครับแต่มันสามารถดึงให้มันอยู่ได้นะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเนี่ยครับผม ใส่เข้าไปในตัวหุ่นตัวตรงคอเนี่ยนะครับให้มันพอดีนะครับผมอ่าวิธีใส่ที่เราอยากเปลี่ยนหัวแบบไหนเอามาใส่ครับที่เราสั่งทำมานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เอาใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ อืมก็จะได้ประมาณนี้นี่ครับผมแต่ตรงคอสีกับตัวหัวไม่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็ถามว่าอ่ามันเหมือน detail มันเหมือนมากขึ้นไหมมันก็เหมือนมากขึ้นนะผมว่าถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าตรงเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำสีตรงคอนิดนึงนะครับให้มันเป็นเหมือนกับตัวหัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมไม่ไม่มีที่ติเลยนะอ่าส่วน detail ตัวหุ่นเนี่ยก็ อ่าจากคะแนนเต็มสิบเอาไปประมาณ เก้าแล้วกันนะครับเพราะว่าข้อต่อแข็งแรงหมดนะครับเสียตรงเดียวก็คือขยับตรงขาตัวนี้ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะติดจากตรงกางเกงตรงนี้นะครับผมอ่าเวลาเล่นเราต้องอ่าระมัดระวังนิดนึงนะครับผมอ่า ถือว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ The Rock นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่สายฟ้าเข้าไปที่มือให้ดูนะครับว่าจะสวยไหมนะครับผม นี่นะครับผมพอใส่ตัวสายฟ้าเข้าไปยิ่งทำให้เอฟเฟกต์มันยิ่งสวยแล้วก็สมจริงยิ่งขึ้นนะครับ ต้องว่าอ่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ดีทั้งสองเวอร์ชันนะครับสำหรับตัว Black Adam นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบยืนเท่ๆอยู่ในผ้าคลุมนะครับไม่เปิดเผยตัวตนแต่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพร้อมรบนะครับผมอ่าซึ่งผมเอาหัวตัวเนี้ยมาใส่นะเป็นหัวดิบมันก็เลยสีไม่ตรงปกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีหนวดมาด้วยมันก็เลยไม่เหมือนนิดนึงนะครับผมก็อยากให้ใส่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนหัวจะทำยังไงนะครับผมอ่ามีต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเพื่อให้หัวมันอยู่กับตัวได้ดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของกาวที่ติดนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับถ้าจะเล่นหัวดิบหรือว่าอะไรเนี้ยต้องมีกาวอ่าดินน้ำมันไว้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวอ่า แบ็กแมนมายืนเทียบให้ดูนะครับผมว่ามันสเกลมันสูสีกันเท่าเทียมกันนะครับผมแล้วก็สวยใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับผมพอสเกลยืนเทียบกันกับค่ายเดียวกันนะครับ Mcfarlane ตัวแบ็กแมนเหมือนกันก็จะสูสีกันแล้วก็อ่าเข้าพวกเข้าแก๊งกันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นโทนสีดำเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเท่นะครับสวยสมจริงนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็หาซื้อได้นะครับตอนนี้ตัวอ่า Black Adam มีวางขายทั้งสองเวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับใครชอบแบบไหนก็อย่าลืมเอามาสะสมกันได้นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมอ่าผิดพลาดประการใดถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็อ่าขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็มีตัว คร่าวๆนะครับที่จะเกริ่นไว้ก็คือตัว The Blackman ตัวใหม่นะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะอ่ารอหัวตัวที่มันเหมือนสมจริงก่อนเพราะว่าตัวอ่า The Blackman ตัวใหม่ที่ได้มานะครับหัวมันไม่เหมือนเลยก็เลยยังไม่กล้าเอาเอามารีวิวนะครับผมก็ต้องรอหัวที่มันเอามาใส่แล้วมันเหมือนจริงเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้โจ Channel ทอยคลิปก็ขอบพระคุณครับ